สวัสดีครับก็อ่ามาลองสุ่ม reroll นะครับ ให้สุคุนะโง่เนี่ยครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ ก็คลิปกระตุกก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีปรับ setting แล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ลองเลยครับ อือหืออือหือ อยากได้ อยากได้นี่นะอยากได้เอามิโอ้โหแล้วไม้ดัดมา เอาไม้ที่เอาไม้ที่ แล้วเอาไม้ที่อยู่ไหนเนี่ย หนึ่งร้อยรอบแรกเอ้ยไม่ใช่ดิกี่รอบอ่ะยี่สิบรอบ อืมอืมอืม อืมอืมอืม แล้วเด็ก โห โอ้โหโอ้โห ออกปะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย โอ้มาเร็วจริงมาเร็วจริง โอ้โห โอเคครับดีครับต่อไปก็สุ่มให้บูมา สุ่มไปกันอ่ากราฟก่อนกราฟก่อน ให้ตัวอื่นทีหลัง กราฟกราฟกราฟขอดีๆครับ เอาเอาเอาเมตตี้ไม่ก็ไอ้นี่ก็ได้ อะไรก็ได้ โอ้โชคดีมากเลยเมื่อกี้แล้วทำไมดัตทอดมาตอนโอ้โหนี่มันเหมาะกับเบอร์จิด้วย ไม่ได้ กราฟต้องใช้กี่รอบครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ หอ มาเลยเหรอ โห เร็วเกิน ไม่ดัดมาไม่ดัด ไม่ดัด โอ้ทีมเมตาเนี่ยถ้าได้ไม่ดัดเนี่ยคือเมตาเนี่ย ไม่ดัดมา ไม่ดัดมา ไม่ดัด กี่เปอร์เซ็นต์น่ะไม่ดัดอ่ะหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าเองโทนิกโอ้ โทนิกมารอบแรก ไม่ดัดไม่ดัดไม่ดัด มันเปลืองนะเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากได้ ไมดัสแล้วก็ เรคเวียมอะไรเงี้ย ไมดัสแล้วก็บูอายอย่างเงี้ย ไมดัส ทำไมยินดันออกไมดัสยาก ไม่เนาะ อยู่ตาลายเผลอข้ามไมดัสได้ชิบ <laughs> เวรกรรมนะ โอ้ ไมดัสไมดัสไมดัส ตาเริ่มลายแล้วเริ่ม อืมอืม เข็ม บูไอแต่ไวรัสไม่มา เอามาเกิดพี่เจียง อ่าเรียกเครื่องไปบ๊ายบายเบเรีย เรียกเครื่องไปแล้ว เอ้ย ระยะ เอาแบบบูไอ แล้วก็เอาไมดัสไมดัสเออ กว่าจะได้เป็นกรรม ไอ้นี่ไอ้ไอ้ ไอ้บูมากก็ยังไม่ออกเลย ไมดัสมา เรียกเควียมเอามาทำไม เห็นไหมออกออกไมตี้จะ งงอะ งงงงกับชีวิตเนี่ย อืมอืม ไม่ดัดไม่ดัด บูไออีกแล้วไม่ดัด ไอ้บูมาในเค็มสุดแล้วนะ เค็มโอ้โอ้โอ้เออมาละ เออเส้นเมตาละในสุด เส้นดีละ แต่ไม่มีตัวอื่น <laughs> ลองสุ่มให้นิด ลองสุ่มให้นิดนึงเหลือสามร้อยแล้วพอละ สิบรอบสิบรอบหรือสิบรอบ อุ้ยอุ้ย บูอาเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอเค เจ็ดร้อย reroll ได้โหได้โหดีมากเลยนะได้ Almighty ได้ไมดัสได้ไมดัสแล้วก็ได้ Almighty อีกอัน อืม ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับก็ ถ้าชอบก็กด sub นะครับเสียเงินไปเยอะอยู่นะครับ นี่ครับบ๊ายบาย